สวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน
ไปใครยังลูก
สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ
มื้อนี้ได้สดรอบที่แปดร้อยพี่น้อง
ไล่ดูดูอย่าเบื่อกันเด้อ
ได้สดรอบที่แปดร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะมาเลยเป็นสายยูพี่น้อง
<laughs> ถึงบ้านพี่น้องถึงบ้าน
สวัสดีอีกรอบเย็นนะคะ
<laughs>
สายลุง จอยไปสั่น
หืม
มอมอมอ
กันยุ่ง
โอ้
มาเด้อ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 
มาพี่น้องมามา
โอ้บรรยากาศดีครับคุณนะ
ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ
สุดยอดบรรยากาศดีเสียนะมาพี่น้องมา
ไม่ถามก็หยุดคุณเนี่ยนะพามาเที่ยวเป็นยังไง ดีบ้าง แล้วคนรู้สึกเจ๊ยิงก่อน
เป็นไงเจ้วันนี้พามาเที่ยวเป็นไง ฮะ เอามึงพามาเที่ยวคืออิ่มเหรอ อ๋อ บ้านไฟบ้านไฟเดี๋ยววะ <laughs> น่ากินมากจ้ามาพี่น้องมามา
บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง น้องหมออายชวนชวนสดสดฮอน
นี่ด้วยโทรบอกว่าไงกับมัน ติดตั้งวันนี้แล้วบัดยังไง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ อุ้ยมีสายลุงด้วย
ก็จะว่าหามพี่
ลุงกินน้ำโอ้ยลุงกินน้ำเสียแล้ว
แล้วก็ฝนสีลงบาด
อ่าโอเคกดเลย
กินอยู่ กินมันเย็นแล้ว
สวัสดีครับ
มันมันมันบ่อยู่ซื่อๆบ่อยู่ซื่อๆไหม เอียง มือกล่องไม่เด้อพี่น้อง
มือกล่องไม้ไว้ลูกลูกอะไรนั่งเลยเนี่ย
เหลา
ลุงไม่ไก่
เอามา
เจ๊ต้อมเจ๊หญิง
เจ๊ต้อมเจ๊หญิงเลย
<laughs> เมืองพี่น้องสะพานไทยลาวพี่น้อง สะพานไทยลาวนะครับผม ทางหุ่นกับ ประเทศลาวนะครับ
แค่ติดโฟกเลยครับ
คนหลายครับพี่น้อง <laughs> โอ้ทาง
ทำทุกอย่างเนี่ย
มันมาอยู่ซื่อ ตีน พี่น้อง
แกเอาแกเอาแกเอาทางไหนแกเอา ไกลไปไหนเนี่ย มันไปเมาอยู่ลูกตอนไปสายเรื่อย
แม่มันเบี้ยวเบี้ยว เบี้ยวไปเลยเดียว สวัสดีตอนเย็นนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะครับผม
ดีค่ะ
บรรยากาศยังไม่แรงครับพี่น้อง
ตกใจมันตก ไก่ได้อ้วน
บักไก่
แน่
บ่
มาหลังมา
พี่น้อง
ลูกค้านะผู้เลี้ยง ลูกค้าผู้เลี้ยง เลี้ยง
บรรยากาศดีมากนะครับผม
เขา โอ้บ้านเว้นเขตไหนเขตเลย นะ
ไม่สิกิน
บ้านเว้นเขตไหนเขตได้บ้านเว้น
เห็นไหมสามสาม
ข่อยเบิ่งค่าตำรวจมาขึ้นข่อยโอ้โห ไปเบิ่งวะ ค่าตำรวจอ่ะ โอ้ยไม่น่าเลยเนาะ
เบิร์ดหก
สะเทือนขวัญแห้งอ่ะ
หิวอันนี้บ่หิวเนาะ
โอ้บรรยากาศแม่งสุดยอดแล้ว
ดีดีหมด
บรรยากาศหลักล้านพี่น้องหลักล้าน
นี่ละ อ๋อสองชุดสามจานนั่นวะอ๋อชุดละชุดละสามจานวะเบิร์ดสองชุด
อาหารหลักสิบบรรยากาศหลักล้านพี่น้อง
บรรยากาศดีมากนะคะ ไปหาไปหายาเมืองไทยเขาแม่โอ้ย
อะไรนะ
ยาเมืองไทยเขายืนไม่อยาก
ไข่ข้าวเหรออยู่ไหนฮะ
บ่หูยาหา
ไข่ปิ้งนะบ่
ไข่เขาไข่หนึ่งมันจะอยู่ในซึ่งหรอกเป็นไข่หนึ่ง
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไข่เขา เออไข่ แต่ว่าอยู่ในซึ่งเขามาเข้ามาอยู่ในมันตัว
บรรยากาศแล้วเพื่อนเนาะ บรรยากาศจ้าบรรยากาศบรรยากาศ สวัสดีค่ะยัง มามี่ครับผมมี่ไหม มาแล้ว บรรยากาศแดดร่มลมตกน่านั่งกินมากแมนพี่น้องครับแมนแมน แดดร่มลมตก คุณโอ๊ตกินน่าอร่อยมากค่ะ <laughs> คอยกินยังบ่แซ่บบ่มีพี่น้อง
บ่แซ่บแต่หยังก่อเมียว่า
ใช่ไหม ฮะ
บ่แซ่บแต่หยังก่อ
ยังกับบ่แซ่บไปยังอ่ะ <laughs> มาพี่น้องมามา
มีหยังเจ้าว่าแซ่บ
บ่แซ่บแต่เมียติ
ฮะ แซ่บกับหมูกับเมียเนาะ
เมียบ่แซ่บดอกเห็นบอกอยู่
กินนะมาก บรรยากาศสุดยอดนะครับ
อืม แห้งหลาย โอ้ เอาถ้วยมาแพงไปตักให้
ยัง
เอาถ้วยมาไปตักให้
ตั้งไว้นะ
เมื่อไหร่เขามาเขากินหมดหลายแต่ว่าถ้ามื้อนี้บักหลายคนยัง
พี่เยาอร่อยไหมคะพี่เยา
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากทำไมกินน้อยล่ะคะกินเยอะสิคะจะได้อ้วนๆเหมือนกัน
ไม่ได้มันจะอ้วนคือผัว
โอ้ยผัวบไดอ้วนเด้อโอ้บ่าวข่อยเด้อ
บ่ได้เด้หุ่นบ่ดีเดี๋ยว หัวบ่หัก
บรรยากาศดีมากเลยนั่งกินชิวๆแม่พี่น้องแมนมีโอกาสมากเนาะพอดีอยู่มุกดาหารเนาะ
น่ากินมากเขาจะเป็นยังไง ยังไง
เบิ่งแล้ว ยังมันเอาไหมดู เท่เสื้อ โอ้ยรายเหลี่ยม
เนอะ ของเล่นนาริตาดอกนั่น
อืม
เบิ่งเบิ่งเด้อครับมัน
เอามาเป็น
นี่ลุยเดินทางกลับแล้วตอนนี้แม่นครับผมถูกต้องครับนี่ลุยกำลังกลับบ้าน
ไม่ใช่นี่มือกำลังไลฟ์อ่ะ
คนกำลังมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง
เพิ่นว่าเพิ่นอยากไข่เขาก็เลยมาไปหาเบิ่งไข่เขามันมี
เฮ้ยนี่แดงมากใครเขาเจ๊ยิง
ขนม
<laughs> นะฮะ ป้าแจ๋วก็ไลฟ์อยู่จ้าอ๋อครับผม ป้าแจ๋วเราไลฟ์ตลอดไม่ได้แล้ว <laughs> เราสนมวลมวล ตรงที่ไปเขาเรียกอำเภออะไรคะอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะพี่น้องเนาะน้ำโขงขึ้นหลายครับแม่นพี่น้องน้ำโขงขึ้นหมดหลาย สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับผม นะฮะ
ว่านแหมันแต่เที่ยวก่อนมันต้องลงไปงมเอา
เอาไปเข้ามาจ้ะมันจะอยู่ตรงนี้ว่าจะว่าว่าลงไป
ไว้มีโอกาสจะไปหาแบบนี้ลอง
แหสิบแปดศอกว่านลงไปมันต้อง
ไว้มีโอกาสจะไปค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ สุดยอดนะครับ สุดยอด ยิ้มมาเถอะนะเมียข่อยคือร่มดีเนาะมันมีหยังเกิดขึ้นนะ
โอ้ยเดี๋ยวมาดูไก่ค่ะ ล้างหน้าก็ได้มั้ย ล้างหน้าก็ดำ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพี่น้อง
อร่อยมากเว้ย อร่อยมากมากินต่อยนั่นนี่ พี่น้องหิวหลายแบบนี้นี่หิวหลายละสั่งมาหลายๆกินก็บ่เบิดบัดนี้ ความหิวนะคะ ความหิวคิดว่าจะกินได้แบบหลายแฮงเลยล่ะแต่ว่า
ต่อไปจะเป็นรายการกินอ่างครับ
พอหิวพอหิวหลายๆมากินแล้วมันกินบ่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะกินได้นิดเดียว
สวัสดีจ้าโอ๊ตบอกแน่เอง อำเภออะไรไอโอ๊ตบอกแน่ อำเภอเมืองจ้า
อยู่มุกดาหารจ้าอยู่อำเภอเมืองอยู่สะพานข้ามไทยลาวนะพี่น้อง
มุกดาหารอำเภอเมืองมุกดาหาร อยู่ใต้สะพานเลยผู้ขางสะพานขามไทยเล่า
บอกสะพานสะพานสองอ่ะ
อยู่ใต้สะพานเลย
สะพานสองนะครับผม
สะพานไทยลาวแห่งที่สอง
มาเด้อพี่น้องอยากให้ทุกคนได้มาชมบรรยากาศแบบว่ามานั่งกินชิลๆแบบว่ามัน
หลักสิบ
มัน
ราคาหลักสิบ
บ่อยากบอกเลยว่ามัน
อยู่หลักล้านสุดยอดเลย
คือมันคือมันดีมากอะพี่น้องคือมันดีดีแฮงอีหลีคือมันได้ผ่อนคลายเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนะพี่น้องคือ นี่ลุยจัดโปรเฮี้ยงกันมานี่สองอาทิตย์แล้วนะคะพนักงานตำแจ่วก็เมื่อยคนแพ็คของก็เมื่อยเมื่อยเมื่อยแต่คุ้มนะคะก็เลยเออนี่ลุยพักพักพักบ่จัดโปรให้ สองสาม มื้อก็เลยแบบว่า ก็เลยมามารีแลกซ์มาเที่ยวเนี่ยพี่น้องผ่อนคลายนะคะทำงานมาเหน็ดเหนื่อยก็มา เติมพลังให้ชีวิตบ้างนะคะ
จ้า
พี่ยอสั่งเสื้อผ้ามาจากร้านไหนคะมีแต่ชุดสวยๆ
หลังไม้นะครับ ถ้าถ้าถ้าเพจได้หลังไม้
ทักเพจเด้อพี่น้องผู้ใดอยากรู้ทักเพจเด้อนะคะเดี๋ยวจะไปตอบในเพจ
พ่อมีของน้ำบ่บ่จี ห้องน้ำเพิ่นให้เขาฟรีน่ะลูก
ทักเพจวัดยาวเลยนะคะเดี๋ยวยาวเข้าไปตอบในเพจนะคะ
ไป
ลารูปไปได้รูปไปใส่จะมาตัด รูปไปสิตัด
ครับบอก
อ๋อ เอาอะไรนะจะได้ตัด
สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยท่านนะคะผู้ใดที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาพี่น้องมาเบิ่งไลฟ์สดนี่เด้อจะได้ ชมบรรยากาศแบบว่า คือบรรยากาศที่นี่คือดีมากจริงๆนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่น้องวันนี้ <coughs> โอ๊ตโอ๊ตแล้วเป็นบ้าแล้วไหลจะเขาได้รอบแล้วอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้อง <laughs>
เมื่อจะไรอีกก็สามเพียพี่น้อง เจ็บขึ้นเลย
ผู้คนนำเข้ามัน
สั่งเจ็บขึ้นเหรอจอย
บ่ต้องไปสแกนจ่ายเพราะว่าบ่มีเงินสด
เออไปสแกนใจเลย
ใส่เงินสดไปแล้ว
จะไปสแกนใจจ้ะ
เมื่อวัน
อ่ะเอาเอาเครื่องไปใจก่อนจังจังจังปวด
วางเขาตักให้
เออตามมาตามมา
อืมพี่น้องร้อนมากนะคะ
สีเมื่อไรพี่น้อง
โอ้ยกินโลดคือสิฟ้าวเมื่อแท้นั่งเล่นก่อนก็ได้
ยังเรียนยังไงเอ้ย
โอ้ยเพิ่นก็คำเนาะ
มีแนวเบียกผู้เรียนกับเฝ้า
บ่อย่าฟ้าวเขากินอยู่แหม
โอ้เออใช้ใช้บินโลใช้บินคาโลนี่กินข้าวเดียวนี่ข้าวเดียวนี่แล้ว
กินแล้ว
พอแล้ว
ไม่หมดแล้ว
คือตังมาเขาวะเนี่ยเดี๋ยววะเจ้าของโอ้ย
ก็มันหมดแล้วไง
พี่แอมตัวนู้นมีกี่จานหมายถึงของพี่ก็นี่ก็สี่แถมสอง
พอแล้วอย่าตามอีกแล้วพอแล้วเลย อย่าตักมันล่นถ้วยล่นโอ้ย
ที่สิจันที่ล่ะ
หล่นไปเลยยังติดตังมาอยู่ดิ
อันนี้สแกนจ่าย
มาลองมา
ก็มา กินเยอะนะอ้วนนะน่ะเสีย
ไก่อ้วนแล้วค่ะไก่อ้วนแล้ว
แกนด้านนี้เลยครับเก้าร้อยยี่สิบ
เอฟซีทักพี่น้อง ให้กินเยอะเรื่อยๆใช่ไหม
ไปยำกินน้ำตก เอาไปยำกิน
อืมอ่ะ
เอาละละ
นั่งไข่มากินไข่
บ่ บ่กินขอยันขออ้วน เมื่อกี้ผม สวัสดีครับ ก็ได้เวลานี่แล้วพี่น้องก็ได้เวลา กลับพระราชวังแล้ว อิ่มแล้วครับ กินฮอดบ้านจ้าบรรยากาศดี ผู้ใดเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวนอนนา Channel นะครับ <laughs> น่าเห็นว่าคอยเขากล้องขึ้นมาอยู่ผู้หนึ่ง
มาโฆษณาก่อนส่องของโดยเฉพาะเลย
อย่าลืมเด้อครับเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ยังมาโฆษณาซองเกี่ยวของนี้
ช่องบ่เอ้าคอยเขามานี่คนคนขึ้นหนึ่งคนผู้นี้
บ่แม่นสิเสียอันค่าลิขสิทธิ์บ่
ราตรีสวัสดิ์นะครับ
อืม
กินแบบว่างไปบัน
สิราตรีสวัสดิ์
ไปบัน
เออถ่ายอยู่กินโลด
ยิ้มแล้ว
กินมันบ่
ล่าสุดมูไปนี่จาก
บ่เพิ่นค่าแต่เฮ็ดให้หมู่กินง่ายเหมือนกิน
บ่แม่นดอก
กินได้แซ่บไปชาบ้าโอ้ยมัน
น้ำบ่ทันได้เดือดน้ำจิ้มว่าสามถ้วยล่ะ มันบ่เป็นน้ำซุปดิน้ำจิ้มนั่นน่ะนะ
บ่ซิซิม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 มาน้ำจิ้มมันแซ่บบ่ไง
เก็บแม่มามันหลานก็กินแม่ เขาเจ้ามาเก็บเงิน
แซ่บมากนะคะ พี่น้องผู้ใดยังบ่เคยมาผู้ใดอยู่แถวนี้แบบว่าอยู่แถวมุกดาหารอยู่รออำเภอเลิงนี่ก็มาเด้อพี่น้องอยากให้มาอยากอยากบอกว่าบรรยากาศคือมันดีมากจริงๆ
อาหารก็อร่อยนะน้ำจิ้มอร่อยด้วยร้านนี้
นะคะ อาหารกะอาหารกะหลายหลากหลายน้ำ
น้ำจิ้มแบบแซ่บพร้อมกัน
แม่น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ ผู้ใดแบบว่า ยังไม่เคยมา มาลองซักนะคะ
เอาเปล่ากินแบบ
อืม มันก็ไม่ได้รูปไปก่อนเนี่ย
เอาใคร มังเอาบอกว่าทำอะไร ฮะ
เดี๋ยวจะให้ดูแบบว่าบรรยากาศด้านหลังนะคะ พี่น้องเมืองที่ล่ะ คือมันดีมากจริงๆนะอุ้ยอ้วนไม่ได้ไม่ได้มันหนัก
จับพี่ล่ะ
มองมันหนัก
ดูยังไง
มองไรให้ได้เพื่อนเบิ้งเนี่ยสภาพอ่ะอุ้ยมันดีมากจริงๆนะ
ไปแล้วบ่อันนี้หรอบ่
ขึ้นสูงกว่า
มาไป
ถ่ายรูปไปเนี่ย
โทรศัพท์ลูกจอไปแล้วใช่
นี่น้ำข่อย
อะไร
ทิชชู่ได้ปะ
หนูก็บอกว่าพี่น้องอยู่
อืม
เราก็จะที่เจ้ารู้
ที่ไหนอยู่ เออเออ
อืม
โอ้ยดูจะเราผิดเลย
ไม่ยืนให้คนดีกว่า
มานะ
มาเด้อมาเด้อมานี่จ่ายเด้อ
สวัสดีคนดู สามพันห้าร้อย แล้วครับพี่น้อง จะกลับแล้วนะฮะตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วพี่น้องจะกลับบ้านแล้วเลยจ้า ถ่ายตรงไหนอยู่ นะ สิกลับแล้วพี่น้องนะฮะเมื่อแล้ว คำก็นี่บรรยากาศอะไรดีๆก็นี่พี่น้อง ฝั่งเราฝั่งเรานะฮะ ฝั่งเรา เอาเขาจะ เขาจะอย่างไรครับ
เมื่อกี้ใส่แมสใส่แมสไปกันใส่แมสเร็ว
เดี๋ยวกดปิดได้เดี๋ยวกดปิดเลย
มึงจะผ่านไทยลาวครับพี่น้อง พี่น้องครับ
แม่ยับนี่บัวยางน้
บรรยากาศดีมากนะครับผม ดีมากนะครับผม คือดีอะครับ คนเยอะมากนะฮะ เมื่อกี้ทำอะไร น้องเมื่อกี้ทำอะไรครับ บรรยากาศนะฮะ เมืองลอยกว่า อะไรนี่
ให้ลูกเมียพี่น้อง เรือเป็นกระจกของอยู่ต่ำของอยู่สูงแล้วก็สูงอยู่ต่ำก็เจ้าดิ
มันมีน้องทางเฮ็ดหยังกันครับพี่น้อง เด็กๆทำอะไรกันนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศเย็นดีมากนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศเย็นดีมากเลยนะครับผม กำลังถ่ายรูปกันนะฮะ ช่วงนี้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับผม โอ้ย โอ้ย ภาพมันก็สิขึ้นไปทางฟ้าอย่างแน่นะครับผม ผมเคยเพิ่งเคย จับ ขากล้องตัวนี้นะฮะ ไปตัวที่ตัวเหรียญเลยครับพี่น้อง สองครอบครัวนะฮะมาวันนี้ มาเที่ยวกันครับพี่น้อง ที่ สะพานไทยลาวนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม ถ่ายรูปเสร็จก็สิกลับกันนะครับผม บรรยากาศคือดีมากนะฮะ ท้องฟ้าแจ่มใส
พี่น้องดีบ่อากาศ โอ้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สวัสดี สวัสดีพี่สาวคนสวย
เอ้า
กักตัวครบหรือยังคะ
เดี๋ยวไหม
สวัสดีพี่สาวคนสวยนะคะ พี่นางกักตัวครบหรือยัง เมื่อไหร่จะได้เจอกันเนาะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อยากบอกว่าบรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวกักตัวครบจะพามานะคะ พี่สาวคนสวย
เออแม่นอยู่พาไม่นั่งมากครับ
เดี๋ยวพี่นางกักตัวครบเดี๋ยวน้องจะพามานะคะ
ครับผมจะพามาเที่ยวกันพี่นาง
บรรยากาศดีมาก เอาผู้ใดนั่นขึ้นตอนนี้โตแท้
สองคนบังกระเต็มกล้องแล้วพี่น้องก็ว่าเฮ็ด
สวัสดีคนดูทั้งแปดสิบหกคนนะคะ พี่น้องวันนี้พามาชม
โอ้ จะลงหรอบ่
บรรยากาศดีมากจ้ากักตัวครบวันนี้จ้าพรุ่งนี้ออกอ๋อ
จ้า
คุณขอให้คุณพ่อหายป่วยไวๆนะคะ ไปพี่น้องเดี๋ยวจะนอนจะกลับบ้านแล้ว
อยู่นี่เด้อค่ะพ่อกลับแล้วเด้อยู่นี่เด้อ
มันไม่ลูกโคตรสวย
ไม่อยากเมื่อบ้าน
ไปกลับบ้านไปปะ ข้ามแล้วไป
บรรยากาศบางทีเราไปบ้าง เดี๋ยวไปจ้าอะไรลงตัวเดี๋ยวจะไปหานะจ้าเพื่อน พี่นั่งวะ บรรยากาศไปลองโอ้ คำว่านี่แห้งนี่ก็นี่ไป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 เรียกเด็กๆมา เรียกเด็กมา
มาแม่ลูกมาแม่ มันอยากเมื่อได้บ้างพี่น้อง
เขาเจ้าถ่าเอิญมา
กี้กี้ มาลูกป้าหญิงจะเมื่อ แม่ไปเอาน้องมาไป
มันคำ
มา
ไปไปไปมา
มาลูกมาเร็วๆข้ามแล้ว
อากาศเย็นๆจ้า จะลาแล้วนะครับจะลาแล้ว ลาพี่น้องเนี่ยกลับบ้านแล้ว
สำหรับไลฟ์สดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ช่องน้องแม็กซี่สายซีแล้วก็ช่องทีมงานครอบครัวนี้คุณชาแนลด้วย เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวสิบห้ามาใหม่จะมาไลฟ์สดให้ใหม่ให้เบิ่งใหม่อีกแล้วจ้ะสำหรับไลฟ์สดนี้ไว้สำหรับพอกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีค่ะ